Insta สามหกศูนย์ sphere กล้องติดโดรนแบบ สามร้อยหกสิบ องศา ที่พัฒนามาใหม่ไม่ให้เห็นตัวโดรนกลายเป็นโดรนล่องหนไปเลยทุกคน เขาเนี่ยเป็นกล้องถ่ายแบบ สามร้อยหกสิบ องศาที่ติดกับตัวโดรนเฉพาะ Mavic Air สอง กับ Air สอง เอส โดยที่เราเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาบังคับตัวโดรนเลย สามารถที่จะบินไปก่อนแล้วก็ค่อยมา reframe เลือกมุมภาพที่เราชอบได้ทีหลัง วิดีโอเนี่ยเขาสามารถถ่ายได้ด้วยความละเอียดสูงสุด ห้าจุดเจ็ด เค สามสิบ frame rate แล้วก็มี bitrate ถึง หนึ่งร้อย เมกะบิต เขาสามารถถ่ายแบบ raw file เพื่อนำไปแต่งต่อเพิ่มได้ เขาพัฒนามาใหม่ไม่ให้รบกวนสัญญาณ จี พี เอส ในตัวโดรนแล้วทุกคน ในการชาร์จแบตเต็ม หนึ่งชั่วโมง สามสิบ นาทีเนี่ย เขาจะใช้งานได้สูงสุดถึง สี่สิบแปด นาที มีน้ำหนักที่เบาทำให้ไม่ถ่วงกับตัวโดรน มีการสั่นในตัวทำให้เราได้วิดีโอแบบ smooth smooth ไปเลย ถ้าใครสนใจนี่เลยและแอดเทพแกจิตตรงนี้ วันนี้นั้นต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายจ้า